มองด้านล่าง
มองด้าน ล่างเหรอ ถ้าแบบนี้เหมือนว่าจะเคยผ่านมาแล้วนะ เฮ้ย เอ้ยยังดีที่ไม่มีใคร โอ้เดี๋ยวเฮ้ย หยุดได้สักที นี่มัน เอ๊ะ
反手为云，俯首迎风澜。天地山川，不过鼓掌之宽。三界萧萧，尽亏我观众一半。无名青苍，便吹阵永年。仙雨修炼，若有不甘，就径直来战。哪怕只是有战意倾斜，六合之间便不得安。伫立在这万众之巅，所谓天道规矩，让人生厌。我辈一起何须收敛？亲手破阻拦，直冲上云天。莫言败者可怜，弱者不知的输赢皆为试炼。放眼望向凡俗万千，又有谁可比肩？要让日月星辰将无名腾卷，问之如坠深渊。
รัชทายาทท่านทิ้งนางไว้คนเดียวได้อย่างไรขอรับ
สิ่งล้ำค่าควรอยู่กับสิ่งล้ำค่า หากแม่นางไปอยู่ในมือผู้อื่น ก็น่าเสียดายแย่
ที่รอยแตกอากาศนั้นแปรปรวนหนักท่านจะไปดูเองหรือไม่
เกิดอะไรขึ้น
เซียนบุปผาที่ใช้ก่อนหน้านั้น ใกล้คุมไม่ได้แล้ว ดอกไม้ใบหญ้าจากดินฝังรากในเงาหันสู่อาทิตย์ ใช้วิญญาณดอกไม้สื่อกลางสามารถเชื่อมเงาแห่งโลกทั้งสามเข้ากับชาตินี้ได้ก็จริง แต่เหล่าวิญญาณดอกไม้ที่จับมาต่างรับแรงผนึกของเทวีสีหวังหมู่ไม่ไหว หากหาวิญญาณดอกไม้ที่ทรงพลังไม่เจอช่องทางนี้คงไม่นานก็คงจะ
ต้องหาเจอแน่ ทุกคนทนรออีกหน่อย ข้าจะต้องหาพี่น้องเหล่าทหารแห่งเงา มาชาตินี้อีกครั้ง
ราชาชิงหยวน
ว่าอย่างไร
สืบทุกที่แล้วครับ เกาะเชนอินนี่ไม่มีจุดน่าสงสัย หยางเซียนเดินทางไปทั่วเกาะ ใต้หลีท่องใต้ปฐพี อูหลงสอดส่องผืนฟ้า ไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติ เรียกว่าเกาะเชนอินนี่เป็นเพียงแค่เกาะร้างธรรมดา
หากเป็นเพียงแค่เกาะร้าง เหตุใดถึงได้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมู่บ้านเชียนอิน
จะต้องมีลับลมคมในอย่างแน่นอน รอข่าวจากนายท่านเสียวเหอก่อนแล้วกัน หวังว่าจะเจออะไรใต้ทะเลลึก
เห็นชัดว่าเขาใต้ทะเลถูกผู้วิเศษเคลื่อนไหว จากรูปแบบผิดตำแหน่งนี่
เสี่ยวเหอนี่เอาขึ้นมา จมน้ำไปแล้วเหรอแย่แล้วอย่าล้นความสามารถฟื้นฟูร่างกายของเขาโลกทั้งสามหาใครเทียบเขาไม่เป็นอะไรหรอก
<laughs> รู้ว่าข้าเก่งกาจแล้วสิสุยอินเทียนพวกเจ้ามีคนเก่งอย่างข้าไหม
เฮ้ยนี่ ให้ตัวเองจมน้ำเพื่อพิสูจน์การฟื้นฟูถ้าเล่นใหญ่เกินไปแล้ว
<laughs> กลัวแล้วเหรอ
นายท่านเซียวลงไปหาตั้งนานน่าจะเจออะไรบ้าง
พื้นภูมิของเกาะเคยถูกเคลื่อน น่าจะเพื่อวางข่ายงงงันเพื่อจะซ่อนเขาเชียนอินของจริง ข่ายนี้ปนกับหยินหยางยอดฝีมือทำเอง
มีทางทำลายหรือไม่
ข่ายนี้สอดคล้องอาณาเขตโลกมนุษย์ หากจะทำลายต้องใช้เนตรสวรรค์ท่าน และเส้นเลือดหินภูเขาโบราณพร้อมผู้ที่เปลี่ยนแปลงมันได้
ขอบคุณ
คนที่เปลี่ยนเส้นเลือดลมขุนเขาได้ คนที่เคลื่อนเขาได้สุยอินเทียนมีมากมายแต่คิดย้ายเส้นเลือดลมขุนเขา
เส้นเลือดลมขุนเขามีแต่โบราณกาลเว้นแต่จะกำเนิดกลางภูเขาและหินโบราณไม่งั้นก็ไม่อาจรู้ทิศทางเส้นเลือดลม
กำเนิดกลางเขาและหินโบราณ นอกจากซุนหงอคงจะมาเกิดใหม่ แต่ว่าเจ้าลิงนั่น
นอกจากผู้ยิ่งใหญ่สุยอุนเทียนน่าจะมีอีกคนที่เกิดจากครรภ์แห่งโลกา ข้าว่าลองได้นะ
ที่พูดหมายถึง
นักโทษจิวยวน คารวะนายท่าน นายท่านเรียกหาข้าด้วยเรื่องอันใด
เงาโลกทั้งสามกลับมาโลกมนุษย์ต้องให้เจ้าออกโรงช่วยเหลือ
เงาโลกทั้งสาม ผนึกหวังหมู่เกิดร้าวเหรอ
ที่แท้เจ้าก็รู้เรื่องเงาแห่งโลกทั้งสาม
จิวยวนเกิดจากคันโลกาก่อนที่จะเกิด แก่นจิตเชื่อมโยงพื้นภูมิด้วยเหตุนี้จึงได้รับรู้เรื่องราวโบราณกาลแม้ไม่ทั้งหมด แต่เรื่องเงาโลกทั้งสามก็พอรู้อยู่บ้าง
ดูท่ามาหาถูกคนแล้ว
จิวยวน ขอสั่งให้เจ้าไปทะเลตะวันออกเขาเชียนอิน แต่โทษยังอยู่
คนเลวอย่างท่านข้าไม่อยากเห็นหน้าข้าไม่อยากพูดด้วย
งั้นเจ้าก็อย่าเดินหนีสิ
ไม่เอาไม่เอาข้าไม่อยากได้ยินเสียงท่าน
เจอรัชทายาทเชียนอินแล้วเหรอ
เอ๊ะท่านรู้ได้อย่างไรอะ ไม่เอาไม่เอา
ร่างดินปั้นเจ้าบอกข้ายังไงล่ะ ร่างดินปั้นผสมดินซีรัง เป็นวิธีที่ไม่เลว
แน่นอนรัชทายาทเชียนอินเก่งกาจเขาฉลาดและดีกับข้ามาก ทำอะไรนะ ท่านจะทำอะไร
อย่าขยับ ผิวสัมผัสพอใช้ได้ไม่ต่างกับร่างมนุษย์ ยืดหยุ่นด้วย กลิ่นปุ๋ยในปากก็ไม่มีแล้ว ดวงตาก็เหมือนน่าสนใจกว่าแต่ก่อน จมูกนี่
ท่านช่วยหยุดเดี๋ยวนี้
เงา เงา เจ็บเจ็บเจ็บ ต่อให้ทำร่างใหม่แต่นิสัยก็แย่เหมือนเดิม
ท่านกล้าว่าข้าเหรอหากไม่เพราะท่านข้าจะเป็นเช่นตอนนี้เหรอเพราะท่านแหละ
เจ้า เขาเนี่ย ไม่ต้องช่วยเจ้าหรอก
เขาเป็นคนดี ไม่เลวเหมือนบางคนไม่เคยจะรักษาคำพูด
ข้าไม่รักษาคำพูดเหรอไม่รักษาตอนไหน
ท่านบอกจะหาร่างให้ข้า
หาแล้วไง
แต่ร่างนั้นมันมีปัญหา
ข้าบอกตอนไหนว่าจะหาร่างไม่มีปัญหาให้เจ้าอะ
ท่าน ไม่มีอะไรจะพูดด้วยแล้ว
ที่จริงแล้ว ตอนข้าอยู่ในป่าก็
ไม่ต้องมาพูดแล้วข้าไม่อยากฟังคำอธิบายสรุปท่านยังติดค้างร่างดีๆกับข้าตามนี้แหละรู้แล้วหรือยัง
วุ่นวายไม่หยุดแค่ร่างเอง รู้แล้วนะ
เอ๊ะจะว่าไปท่านมาที่นี่ได้อย่างไรเหรอก่อนหน้านี้รัชทายาทบอกว่าเขานี้มีไข่งงงันท่านทำลายไข่งงงันเข้ามาเหรอ
ที่นี่อยู่กลางข่ายงงงัน
เอ๊ะ
อีกทั้งเจ้าเพิ่งทำให้คาถาข่ายทำงาน
นี่มันอะไรกันนะ
ใหญ่
วุ่นวายจริงๆเลย ที่ทำงานคือข่ายสังหารห้าธาตุการโจมตีต่อไปจะรับมือยาก
ต่อไปคือ น้ำ ร่างนี้ของข้าโดนน้ำซัดไม่ได้นะจบแล้ว
วุ่นวายจริง
กูหลานนี่ยอดมาก
เสี่ยวหลานฮวา เสี่ยวหลานฮวา
อ๋อ อาจารย์เหรอ ท่านอาจารย์ อาจารย์ข้าคิดถึงท่านมาก
ฟังนะ เจ้าหนีตามจอมมารทะเลชังเหยียน
ข้าอยู่ที่นี่เสี่ยวหลานควายอยู่ที่นี่
เจ้ากับเขาทำชั่วที่โลกมนุษย์ไม่สนหลักสวรรค์วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าเอง
อาจารย์
ตั้งจิตกลั้นหายใจไม่เป็นเหรอ ภาพลวงตาห่วยๆนี่ยังสามารถหลอกเจ้าได้เลย
ข้าไม่ได้พบอาจารย์มานานมากแล้วข้า มันมาอีกแล้ว
น่าแปลก วิธีสังหารด้วยดินต่างกับเมื่อก่อน
เขาถล่มแล้วต่างกันอยู่แล้วพังลงมาหมดแล้ว ที่นี่คือ เจ้าจอมมาร เทพสงครามซื่อตี้ เจ้าจอมมาร
อย่าไปนะ
เจ้าจอมมารทำไมท่าน ทางนั้น
นี่คือข่ายกลางข่าย
ข่ายกลางข่ายต้องทำลายอย่างไร
ทุกข่ายล้วนมีดวงตาข่าย เมื่อเจอดวงตาข่ายนี้ก็จะทำลายตัวเอง
งั้นมันอยู่ที่ไหนอะ
เจ้าก็เห็นแล้วนี่
พวกเขา คือดวงตาข่าย
เจ้ารอที่นี่นิ่งๆไอสังหารที่รวมกันร่างนี้แค่เจ้าโดนก็จะสลายเหมือนที่เท้าเจ้า
ร่างของข้ามันพังอีกแล้ว
อย่าโวยวาย กลับไปให้เจ้ารัชทายาทนั่นปั้นให้อีกร่างก็สิ้นเรื่องแล้ว
เขาเป็นรัชทายาทนะ
เหมือนกันนั่นแหละ
ช่างเหอะข้าว่า เหตุการณ์ตรงกลางข่ายเนี่ย เกี่ยวกับท่านสินะ
กางปีกเถอะนกเฟื่องหวงหิมะแข็งจงกลายเป็นพลังของข้า
สัตว์มงคลปลุกร่างทำงั้นเหรองั้นมาวัดกันเลย กิเลนดำใต้ดินไฟ ใช้กรงเล็บทลายสิ่งต้องห้าม ร้นหาที่
เจ้านั่นแหละ
อ๋อ สงครามครั้งโบราณกาลไม่ใช่ชื่อตี้หนุ่ยจือพ่ายแพ้ตงฟางชิงชางเพียงผู้เดียว แต่ตอนนั้นมีคนอื่นอยู่ด้วย แต่ว่าทำไม กลับไม่มีใครบันทึกไว้ เอ๊ะ นี่ เจ้าจอมมารท่านคงไม่ได้ ว้ายท่านอย่าโดนภาพลวงตาเมื่อกี้ทำให้เสียสติไปแบบนี้สิพวกเรายังต้องออกไปนะ
มาศพเอ้ย ชื่อตี้ พวกเจ้า พวกเจ้า
เจ้าจอมมารเจ้าจอมมาร เจ้าจอมมารได้สติสิเจ้าจอมมารเจ้าจอมมารตื่นสิ ท่านตื่นสิ เฮ้ยท่านตื่นแล้วยอดไปเลยต่อไปพวกเรา
ต่อไปก็ออกไปได้แล้ว
โอ้
ขายพังแล้วล่ะ
เอ๊ะ เรากลับมาในถ้ำแล้ว แต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
กำจัดปีศาจในใจขายก็คลายเองแต่ว่า เรายังอยู่ในอากาศอยู่นะ
เอ๊ะ
อาหลานอาหลาน อาหลานเป็นยังไงบ้าง
เอ๊ะ รัชทายาท
อาหลานขอโทษที่ข้าประมาทเจ้าเลยลำบากเช่นนี้เป็นความผิดข้าเอง
ไม่เป็นไร
ช่วยลุกไปจากตัวข้าสักที
ข้า เจ้าจอมมาร
โห รู้จักกันเหรอ หรือว่าพี่ชายท่านนี้คือบุรุษไร้หัวใจที่อาหลานต้องมาหาที่เขาเชียนอิน จอมหักอก
ที่จริง
ใช่แล้วล่ะ ข้าคงเป็นบุรุษไร้หัวใจที่นางพูดถึงนั่น จอมหักอก เจ้า รัชทายาทฮงฮงที่ชอบเล่นดินสินะ
遇见你是我最难忘的记忆，透过你眼睛看见的是我自己，以为是在梦里，可却无法苏醒，让我渐渐的对你着迷。曾与你相思相依，也曾与世界为敌。如果终究会别离，我情愿失忆。换一世身份姓名，能否再和你相遇？提笔改写结局，未完待续。我曾与世界为敌，也踏破江山万里。这一生只为你，此情不移。
จิ่วยวน โมซีปล่อยเขาแล้วจริงๆ
คารวะใต้เท้าจิ่วยวน
คารวะใต้เท้าจิ่วยวน
จิวยวนมีโทษติดตัว ไม่ต้องมากพิธีไป
หมู่บ้านเชียนอินพัวพันเรื่องใหญ่ รบกวนใต้เท้าจิ่วยวนช่วยสืบหาด้วย
จะทำเต็มที่ หนึ่งตาทิวาการหนึ่งตารติการสอดส่องสรรพสิ่งบนโลกจ้องมองจักรวาลหยินหยางเรียกจูจิวอินแห่งจงซานสู่ธรรมกายข้าเปิดโลกสำรวจ
จูหลงรับคำสั่ง
อย่างนี้นี่เอง
iQIYI。